สวัสดีครับผมเก่งจากร้านบุรินทร์แอนทีคนะครับมาผมเข้าร้านมาแล้วนะครับร้านเปิดแล้วนะครับใครมีของสะสมจะเอาเข้ามาขายเอาเข้ามาได้เลยนะครับพอดีมาปุ๊บลูกค้ามาปั๊บเลยฮะเนี่ยซื้อได้ละเหรียญมหาชนกเหรียญเล็กครับ เนี่ยไม่มีหนังสือไม่มีหนังสือตอนนี้ซื้อเข้าเหรียญละพันกว่าบาทนะครับผมเพราะต้องมีหนังสือตอนนี้ซื้อขายกันเหรียญหนึ่งสองพันกว่าบาทนะครับถ้าไม่มีหนังสือเนี่ยซื้อเข้าเหรียญหนึ่งพันกว่าบาทนะครับอยู่ที่สภาพความสวยนะใครมีเอามาขายได้เลยนะเนี่ยเห็นไหมลูกค้ามาขายสี่เหรียญเนื้อเงินเล็กนะชุดจะเป็นชุดทองก็สี่ห้าหมื่นนะครับผมตอนนี้ก็เอามาขายได้นะชุดทองพร้อมหนังสือสวยๆนะครับทองหน้าเงิน ทางร้านบุรีแอนทีคชุดเล็กครับซื้อสี่หมื่นกว่าบาทห้าหมื่นกว่าบาทอยู่ที่สภาพนะครับ เอามาดูได้นะครับผมแต่ถ้าเป็นเหรียญเงินเหรียญเดียวก็ซื้อพันกว่าบาทนะครับอย่างนี้มีเอามาขายได้เลยนะเหรียญมหาชนกเหรียญเล็กเนี่ยพร้อมตลับเดิมนะแต่ไม่มีหนังสือก็พันกว่าบาทเนี่ยเหรียญเงินใหญ่ลูกค้าเอามาขายให้ก็เหรียญหนึ่งซื้อสี่ห้าพันนะครับตอนนี้สี่ถึงห้าพันบาท เพราะว่าพร้อมหนังสือตอนนี้ก็ขายกันอยู่แค่ประมาณหกพันนะครับผมเหรียญเงินมหาชนกเหรียญใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ฮะเนี่ยใครมีเอามาขายได้ทางร้านบุรินทร์ทิกเพิ่งซื้อเข้าได้เมื่อกี้เนี่ยใครมีอะไรก็เอามาได้นะครับอยู่ถึงห้าโมงเย็นนะครับผมรออยู่นะครับสวัสดีครับ